แมวเหมียวเล่าเรื่องไทย ตอน ไต้ฝุ่น อ้าว วิเชียรมาศ9 แต้ม เดินระวังหน่อยสิ ตกกำแพงได้ยังไง เสียชื่อแมวหมด
เมื่อกี้มันต้องเป็นไต้ฝุ่นแน่ๆเลย
หรืออาจจะเป็นเฮอริเคนนะเหมียว
แค่ลมพัดหน้า ไต้ฝุ่นน่ะ เป็นชื่อที่ใช้เรียกพายุหมุนที่รุนแรงมากเลยนะจ๊ะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 100 ถึง 1,600 กิโลเมตรนู่น ถ้าเป็นไต้ฝุ่นจริงๆ พวกเธอลอยไปข้ามหลังคาไปแล้ว ไม่ใช่แค่ตกกำแพงหรอก
แต่มันก็เป็นลมแรงจริงๆนี่เหมียว พัดมาแบบนี้เลย
เห็นไหม แสดงว่าไม่ใช่พายุหมุนจริงๆ เพราะพายุหมุนน่ะ ลมจะพัดทวนเข็มนาฬิกาเข้าสู่ศูนย์กลางต่างหากล่ะ
พายุหมุนมีศูนย์กลางด้วยเหรอ
ใช่ เรียกว่าตาพายุไงล่ะ ใกล้ศูนย์กลางมีความเร็วตั้งแต่ 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 64 นอตขึ้นไปเลยนะ แต่ภายในบริเวณตาพายุกลับจะมีอากาศแจ่มใส มีเมฆน้อย ท้องฟ้าโปร่งใส ลมพัดอ่อนมาก จนเกือบเป็นลมสงบ
งั้นบริเวณที่ลมแรงที่สุดก็คือบริเวณใกล้ตาพายุสินะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บริเวณที่มีความเร็วลมสูงสุด จะอยู่ในแถบวงกลม ตั้งแต่ขอบของตาพายุไกลออกไป 30-60 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นจ้า
ฉันเคยรู้มาว่าไต้ฝุ่นจริงๆแล้วมาจากภาษาจีนกวางตุ้งว่าไต้ฟุงแปลว่าลมใหญ่ลมแรงพายุ
ถูกต้องเข้าใจแล้วใช่ไหม
เพราะอย่างนั้นพายุเมื่อกี้มันก็ไม่ได้มาจากประเทศจีนมันอาจจะไม่ใช่ไต้ฝุ่นแต่มันเป็นเฮอริเคนไงล่ะ
ใช่ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย
เข้าใจผิดกันใหญ่แล้ว ไต้ฝุ่นเป็นชื่อที่ใช้เรียกพายุที่เกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือทางด้านตะวันตกและทะเลจีนใต้ พายุหมุนชนิดเดียวกับพายุไต้ฝุ่นเกิดขึ้นหลายแห่งในโลก แต่ก็มีชื่อเรียกต่างกันตามบริเวณที่เกิด เช่น หากเกิดในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ทะเลแคริบเบียน และในอ่าวเม็กซิโก ก็เรียกว่าเฮอริเคน แต่ถ้าเกิดในอ่าวเบงกอลและทะเลอาระเบียนในมหาสมุทรอินเดียก็จะเรียกไซโคลน
โอ้
เพราะฉะนั้นที่ว่าไต้ฝุ่นหรือเฮอริเคนน่ะมันก็อย่างเดียวกันละจ้าเพียงแค่เกิดคนละที่กันเลยเรียกต่างกัน
ลมมันพัดแรงขึ้นเรื่อยๆนะว่าไหม
นั่นสิแน่ใจนะว่าไม่ใช่พายุอะไรสักอย่างน่ะสีสวาท
มันก็แค่ลมแรงนะ
สีสว่าง